เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่ในช่วงนี้ได้เห็นความเคลื่อนไหวของเหล่า member iZ*ONE ได้ทยอยเปิด Account IG ส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีใครบ้าง ติดตามกันได้เลยนะคะ ประเดิมคนแรกเลยนะคะ เริ่มจากเมนหลักก่อนเลย น้องสาคูของเรานั่นเอง กลับมา Active IG Account เดิม ยอดติดตามในปัจจุบัน 1 ล้านแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตาจะไหล ส่วนคนต่อมาฮีจังกับนาโกะ ซึ่งทั้งคู่ก็ใช้ Account เดิมเหมือนกันนะคะ ยอดผู้ติดตามก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อีกไม่นานก็น่าจะทะลุ 1 ล้านตามน้องสาคูไปแน่ๆเลยค่ะ คนต่อมานะคะ เพิ่งเปิด IG กันไปหมาดๆกับพี่อึนบีและน้องเยนา สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆกันไม่น้อย เธอยังโพสต์ภาพแรกน่ารักจนใจเจ็บอีกด้วย และคนต่อมาคะน้องแชนกับพี่ก้าวเดี๋ยวนะคะ ลงรูปกันถี่แบบนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆใจชื้นกันไปเป็นแถวๆเลยค่ะ สองคนสุดท้ายอย่างน้องหนึ่งที่เพิ่งเปิด IG เป็นคนล่าสุดของวง ส่วนน้องยูจินได้กลับมาใช้ IG Account เดิมก่อนเดบิวต์ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆของเหล่าแฟนคลับที่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของสาวๆ iZ*ONE อีกครั้ง หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์ทักทายสาวๆได้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ